แนะนำขั้นตอนการทำ Google site และโพสต์ลิงก์ลง Padlet เมื่อคุณครูอัปโหลดไฟล์งาน PDF ลงในไดรฟ์ของตนเองแล้ว ให้กด 3 จุดไปที่คำว่าแชร์แล้ว เลือกเปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์มีสิทธิ์อ่านกดเสร็จสิ้น เข้าเว็บ Google ค้นคำว่า Google site กดเครื่องหมายบวกเว็บไซต์ว่างเปล่า จากนั้นแก้ไขข้อความที่หัวเว็บไซต์ ในขั้นตอนนี้คุณครูสามารถแต่งภาพจาก Canva มาใส่ได้ เมื่อแก้ไขข้อความเสร็จแล้วปรับเปลี่ยนพื้นหลังกดเลือกภาพตามที่ต้องการ สังเกตทางขวาของหน้าจอจะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้ตามตัวอย่างวันนี้จะเลือกบล็อกเนื้อหาที่มีสองภาพ บล็อกด้านซ้ายจะใส่ภาพปกของรายงานกดบวกเลือกภาพจากเครื่อง ส่วนบล็อกด้านขวาจะอัปโหลดลิงก์ไฟล์ PDF จากไดรฟ์ของตนเองกดบวกเลือกจากไดรฟ์แล้วเลือกไฟล์ที่ต้องการ บล็อกบางส่วนที่ไม่ได้ใช้งานสามารถลบออกได้ สามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้โดยกดที่ถาดสีเลือกรูปภาพกดเลือกแล้วเลือกภาพตามที่ต้องการ คุณครูสามารถเลือกบล็อกเนื้อหาอื่น ๆ ได้จากเครื่องมือด้านขวา ตามตัวอย่างนี้จะแนะนำการใส่ภาพ โดยเลือกภาพหมุนกดบวกแล้ว เลือกรูปภาพตามจำนวนที่ต้องการ สามารถลบหรือเพิ่มได้ สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางของบล็อกได้ตกแต่งพื้นหลัง เมื่อตกแต่งเสร็จสิ้นแล้ว สามารถกดดูตัวอย่างของเว็บไซต์ เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยได้ไปที่เครื่องมือด้านบนเลือกแสดงตัวอย่างนี่คือมุมมองของผู้ชมท่านอื่น จากนั้นให้ไปที่คำว่าเผยแพร่ใส่ที่อยู่เว็บเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ กดเผยแพร่แล้วคัดลอกลิงก์ เมื่อคัดลอกลิงก์แล้วเปิดไปที่ Padlet ไปที่โพสต์กดบวกแล้ววางลิงก์ตรงที่ช่องว่างจะตกแต่งก่อนโพสต์ก็ได้ จากนั้นกดเผยแพร่ เป็นการเสร็จสิ้น ขอบคุณที่รับชมขอให้ท่านสร้างสรรค์งานที่รักต่อไป